สบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาวัดด่านขุมคำเนาะ มื้อนี้ก้อยก็ได้น้ำมาถวายพระอาจารย์นำค่ะทุกคน น้องไอรินก็ชอบขนาดเลย ไออุ่นก็ชอบวิ่งเล่นเนาะทุกคน
นี่คือวัดด่านขุมคำนะคะ อยู่ที่ดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะจ๊ะ
ในวัดเพิ่นก็บ่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคน มีเยอะเลย แต่ว่าก้อยนั้น
สวยงามมากเลย
บ่ได้เดินไปครบทุกมุมนะคะทุกคน เพราะว่าดูลูกๆ จ้า นี่ก็ไล่จับเอา ไล่คุบเอาลูกอยู่ค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีมากๆ เลย
ไอริน ไออุ่น ไอรินกับไออุ่น เอาถอยไปอีกหน่อย มองไม่เห็นหน้าเลย อย่าไปอีกแน่ เออ
เอาลงมาใส่หูให้หน่อย
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอให้ก่อน
ใส่ดังได้
เออ ใส่โลด ใส่ดังหั่นแหละ <laughs> มันสิเฮ็ดจิ้วเด้เนาะ ไออุ่นเนาะ อีหยัง เอาเทียน เทียน
แข็งแบบนั้น
เอาก็เทียน อุ้ย น้องไปนู่นแล้ว น้องไปนู่นแล้ว วันนี้ไอรินกับไออุ่นเรา ครอบครัวเรามาที่อะไร อยู่ที่วัดเนาะ วัดด่านขุมคำ จังหวัดมุกดาหารนะคะ
แม่คนใส่หู
เออ ถ้ามาวัด
อย่าทำพัง
เออ ไม่ได้ทำพัง ถ้ามาวัดก็จะมาวัดนี้ประจำเลยเนาะ ไอรินเนาะ โอ้ย เออ
ข้างนี้ด้วย
อุ้ย น้องกินอะไรอ่ะ ไปดูน้องหน่อย สวยไหม
แม่ใส่อีก
ใส่อีก มา
อย่าทำพัง
ไม่พังหรอก ใส่ทำไมนี่ อ้าว สวยแล้ว ไออุ่นอยากกินนะ เออ ไอริน ไอรินมากินข้าววัด <laughs> ไอรินกินข้าววัด กินแตงโมวัด ที่วัด ไออุ่นจะเอาอะไรเหรอ อุ่นเอากระติบข้าว
อยู่บ้านไหนเนี่ย
วัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต
สาธุ
นั่นน่ะ
โอ้ย อยู่ตั้งนานไม่ได้
อุ้มเดินนะ โอ้ย ใครจะไปอุ้มวิ่งได้ ไอรินอยู่ที่วัดแม่นบ่ วัดอะไรลูก มา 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 เย้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น วัดที่ไอรินชอบมาบ่อยๆเนาะไอรินเนาะไอรินเคยพาแม่อุ้ยมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะทุกคนเป็นวัดป่าเนาะ
ทุกคน
นี่
ก่อนเราก็ยังเล็กอยู่เลย
เล็กอยู่เลย เดี๋ยวพ่อพามาอีกเนาะลูกเนาะแต่ว่าไม่ได้มาบ่อยเนาะไอรินเนาะเพราะว่ามันไกลออกจากในเมืองไกล เหมือนกันเนาะจากในเมืองมาหาดอนตาลเนาะก็จะไกลอยู่นะใช่ไหมไอริน
กลับบ้านก็ไกล
ไกลเติบ ทุจ้า วัด ดอนถ้ำเสือวัดด่านขุมคำนี่ สร้างเมื่อวันที่5 ธันวาคม 2562ใช่ไหม โอ้ไอรินไปถึงนู่นเลยเหรอหันหน้ามาจิ ไอริน ไอริน ใจเอ๊ะ <laughs> นี่บรรยากาศแบบร่มรื่นใช่อุ้ยตรงนู้นมีรังนกบรรยากาศเย็นสบาย ไม่แล้วหรอก นี่บรรยากาศอุ้ยนี่ ไอรินดูแมวนอนอยู่ตรงนี้นี่ นี่ แมวนอน ฮะ อุ้ยแมวมันท้องอยู่หรือเปล่า เหมียวเหมียวท้องเนี่ยเหมียวสีดำเลย เหมียวตาสวยมาก นี่อันนี้หนองน้ำ หนองน้ำนี่อันนี้ขึ้นมาเอง ตรงนู้นก็รูปปั้นพญานาคใช่ไหมคะ
ถือให้หน่อย
เอาอะไรลูกถือเอาใส่กระเป๋าแม่ไว้แล้ว นี่ไง ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อะไรนะ
มาวัดนี้ทีใด น้องไอรินก็ไม่อยากกลับทุกทีค่ะทุกคน <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งกลับเล่นก่อน เพราะว่ามันมีที่กว้างให้วิ่งเล่นนะคะทุกคน มาช่วงนี้ก็ดีหน่อยเนาะฝน ไม่ตกแล้วก็แดดไม่ร้อน
ไม่เอาอ่ะชอบเอลซ่า
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
ไม่เอาอ่ะชอบเอลซ่า
โอ้ย
สร้างปั้นประกาศ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 
ตู้เย็นกันเป็น รูเม
เจ็บเจ็บ